รวบตึงดราม่า หนุ่มกรรชัย และสาวสวยสายตาหยุดโลก เบียร์เดอะวอยซ์
เสียงลูกค้าไม่ชัด เสียงเราเบาเกินไป ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป VT Headset ชุดหูฟังสำหรับ Contact Center โดยเฉพาะ ไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนรอบข้างลูกค้าได้ยินคุณอย่างชัดเจน ดีไซน์สวยน้ำหนักเบา สวมใส่สบายตลอดทั้งวัน คุณภาพเสียงคมชัดระดับ HD รองรับการใช้งานทุกแพลตฟอร์ม ใช้ได้กับโทรศัพท์ IP Softphone Microsoft Teams Zoom และสมาร์ทโฟนทุกยี่ห้อ ทนทานคุ้มค่า อายุการใช้งานยาวนานไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย เหมาะสำหรับงาน Contact Center ฝ่ายขาย งานออนไลน์ และทุกกิจกรรมที่ต้องการการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เปลี่ยนประสบการณ์การทำงานของคุณในวันนี้ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ด้วย VT Headset เสียงคมชัดรองรับทุกการสื่อสาร สอบถามสั่งซื้อสินค้าได้ที่ www.ecocomshop.net โทร 063-269-6364
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ แอดมินขอมารวบตึงให้ฟังม้วนเดียวจบ ก่อนอื่นขอบอกก่อนว่า สาวเบียร์เป็นที่รู้จักจากการประกวดรายการ The Voice Thailand เป็นสาวหมวยแซ่บเสียงไพเราะ แต่ด้วยไลฟ์สไตล์ของนางก็ทำให้อยู่ในกระแสดราม่าตลอด โดยก่อนหน้านั้นเบียร์ออกมาโพสต์ว่านำเสนอแต่เรื่องผัวผัวเมียเมียอยู่ได้ทำอย่างกับว่ามันจะทำให้อะไรดีขึ้น เพื่อเรียกร้องให้นำเสนอเรื่องคุณทราย เบียร์บอกว่าพูดถึงรายการรวมๆไม่ได้เจาะจงรายการไหน พี่หนุ่มก็เลยออกมาชี้แจงไม่ได้เกี่ยวกับเบียร์เลย โดยทางพี่หนุ่มชี้แจงว่าที่ไม่สามารถทำบางเรื่องได้ เพราะต้องใช้เวลาศึกษาข้อมูล รวมถึงกฎหมาย รวมถึงการเชิญแขกมาร่วมรายการ จากนั้นชีเบียร์ก็มีการโพสต์พร้อมแคปชั่นว่าศึกษากฎหมายเสร็จหรือยัง รวมถึงโพสต์อื่นอีกเยอะแยะมากมายทำให้มีหลายคนคิดว่าเบียร์กำลังพาดพิงพี่หนุ่ม ทางพี่หนุ่มก็รับรู้ว่าเบียร์พาดพิงรวมถึงการตอบคอมเมนต์แบบจึ้ง แต่พยายามปล่อยผ่านและคิดว่าน้องอาจจะเข้าใจตนเองผิด เลยประสานงานกับคุณดิวที่เป็นเอเจนซี่ว่าในสิ่งที่ตนโพสต์นั้นไม่ได้หมายถึงเบียร์แต่อย่างใด เกรงว่าน้องจะเข้าใจผิด แต่ไม่รู้ว่าแจ้งกับทางเบียร์ยังไง ทางเบียร์มีการแคปแชทออกมาบอกว่าพี่หนุ่มฝากคำขอโทษไปหาเบียร์ จากนั้นสรปุ๊กและอรรถรสก็รีบเข้าไปถามกับทางพี่หนุ่มตรงๆว่า พี่หนุ่มได้ไปขอโทษเบียร์หรอ พี่หนุ่มก็บอกว่าไม่ได้ไปขอโทษ สรปุ๊กก็เลยเข้าไปคอมเมนต์ว่าพี่หนุ่มไม่ได้ไปขอโทษนะ เบียร์ไปรับสารจากใคร จนเกิดการโต้เถียงกันไปมา พี่หนุ่มเกรงว่าเรื่องมันจะบานปลายก็เลยโทรหาดิว บอกว่าอย่าตอบโต้กันเลยเรื่องมันจะไปกันใหญ่ จากนั้นพี่หนุ่มก็พูดอธิบายผ่านรายการเที่ยงวัน ว่าตนไม่ได้มีการขอโทษเบียร์เพราะตนไม่ได้ทำอะไรผิด และตนไม่ได้มีปัญหากับน้อง รวมถึงขอบคุณทุกคนที่มา support และปกป้อง และเรื่องมันเหมือนจะจบด้วยดี แต่อยู่ๆเบียร์ก็ออกมาโพสต์อีกครั้ง สิ่งที่เบียร์ไม่โอเคในครั้งนี้ คือพี่หนุ่มพูดในรายการไม่เหมือนกับที่พูดกับพี่ดิวทางโทรศัพท์และทางเบียร์ไม่ได้คิดว่าพี่หนุ่มด่าเบียร์อยู่แล้วตั้งแต่แรกไม่ได้มีการเข้าใจผิดใดๆ ตั้งแต่แรกทั้งสิ้น จนทางดิวออกมาโพสต์ยืนยันว่าเรื่องราวทั้งหมดเกิดจากตนที่ประสานออกไปให้มันดู friendly ที่สุดยืนยันพี่หนุ่มไม่ได้เอ่ยคำขอโทษ จากนั้นเบียร์ก็โพสต์อีกครั้งว่าพี่หนุ่มมีการโทรกับพี่ดิวหลายรอบมากตรงตามไทม์ไลน์บังคับให้พี่ดิวมารับจบ เนื่องจากพี่ดิวมีงานต้องทำกับพี่หนุ่ม ทั้งๆที่ใครพูดอะไรไว้ก็คงรู้ดีอยู่แก่ใจ แล้วก็โพสต์อีกครั้งว่าอาหวังโกหกไม่แมนเลย ในที่สุดทางพี่หนุ่มกรรชัยก็เลยออกมาโพสต์ว่า ถ้าจะล้ำเส้นบิดเบือนข้อเท็จจริงกันขนาดนี้ ก็รอรับหมายเลยแล้วกัน ปล่อยผ่านมานานแล้ว และล่าสุดแบบล่าสุดพี่หนุ่มก็ลงภาพกรอบทอง ร่อนหมายศาลแถมพี่หนุ่มยังบอกอีกว่า ไม่รับคำขอโทษเป็นเงิน แต่จำคุกอย่างเดียว เรื่องราวก็เป็นประมาณนี้ค่ะ ซึ่งกรรมการอึ้งแฟนคลับอึ้งงมหนักมากว่าชีเบียนางต้องการอีหยังแต่สุดท้ายเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าท้าทายระบบพี่หนุ่มนั่นเอง และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
หากคุณกำลังมองหาระบบโทรศัพท์ที่ช่วยแก้ปัญหาให้คุณดังนี้ ลดค่าโทรศัพท์ บันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย เพิ่มหรือลดคู่สายภายนอกและภายในได้อย่างง่ายดาย เชื่อมต่อเบอร์ 02 และเบอร์โทรศัพท์มือถือ EcoCall คือโซลูชันระบบโทรศัพท์อัจฉริยะสำหรับธุรกิจที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพของทีมขาย การบริการลูกค้าและลดค่าใช้จ่ายในองค์กร เริ่มต้นเพียงเดือนละ 1,000 บาท ก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณก้าวล้ำกว่าใคร ปรึกษาฟรีโทร 0632698988 EcoCall เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์